แล้วเดี๋ยวเอาหนังไก่โรย
หนังไก่โปรที่เห็นได้12ห่อเลยนะอร่อยอร่อยจริงๆครับนี่คือหนังไก่ ที่บอกไม่มันเลยแล้วก็
เรามีน้ำร้อนนะใช่ไหมพี่ปู
กรอบมากกรอบมาก
เดี๋ยว
น้ำเย็น
ที่เราจะชงไว้เนี่ยค่ะ
ไหนอะส้มโอพี่ปู
ส้มโออยู่ที่พี่จุ๋มอ่ะ
หนังไก่อร่อยเคยสั่งแล้วเนาะ
ยังแกะไม่ได้เลยคุณแก้ม
คือเสียบในนั้นนะ
ผลไม้รวมเอาเสียบแล้วมัน
รวมเลยเหรอ
ร้อนเราค่อยหิ้วมาก็ได้ ตรงไมโครเวฟนะคะเพิ่มน้ำเข้าไปอีกก็ได้ค่ะ เดี๋ยวนะคะ
พี่จุ๋มแกะไม่ทันละมา
ช่วย โอ้ จ้า เจ้า จาน
น้ำ
มีด
จิบจิบจิบจะได้จริงเขาไม่ชอบกิน
พี่จุ๋มมีด
กินอะไร
พี่จุ๋ม มีด
มีไม่คมเลยเดี๋ยวจะเชื่อ
อืม
ครบถุงก็ได้
ไหม
โอ้ยสี
เค็ม
เสียดายจริงเขาไม่กินส้มนะ ลองเป็นปะ
โอ้ย
ยังไม่เคยบอกเลยนะว่าไม่กินส้ม
หนังไก่หนังไก่อร่อยนะครับ
ไม่คือมันจะไม่ให้กิน
ไม้ตัดประตูใส่เก่งเลยอะจุ๋มว่า
กินไม่เป็นค่ะ
คือจะไม่ให้กิน
หอมมาก
ฝรั่ง
พี่ปูขอแฟตหนังไก่เพิ่มได้ไหม
โอ้
เขาเป็นเท่าไหร่คะ299หรือ
มา
ตอนนี้เป็น 299ขออีก
อะไรอ่ะ
ไปคุณครูปะ
พี่พีทอยากได้เท่าไหร่คะ
อยากให้กลิ่นออกกล้องมากเลยอ่ะ
พี่พีทอยากได้
อยากได้ 259เมื่อกี้เลยครับ
บ้างนะ ผักผลไม้
เมื่อกี้ที่เราได้พอคูปองไงเดี๋ยวลอง
แข็งมันเก่ง
โถทั้งเก่งจุ๋มก็เกินไป ตามกันมาเนาะ
ทุกคนหนังไก่กดได้นะอร่อยนะครับอร่อยนะ
โอ้คุณบุ๋มค่ะ
จุ๋มเอาจานไม่ไหน
ป้าเสียงเทปุ๊บปักเลย
ปับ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 
เปิดร้านที่ไหน
เหมาะเปิดร้านยำนะคุณบุ๋มเอาจริงปะ
เปิดร้านที่ไหนคะคุณ
เฮ้ย
อุ้ย
อะไร
โอ้ยตกใจ
อะไร
ควรมีร้านยำนะเนี่ย จะได้ไม่เหงาเนาะ
จริง
เอาโทษนะทุกวันนี้เหงากี่โมง
พบปะลูกค้า เหงานะ
เรายังไม่ได้สัมผัสคำว่าเอาเลย
เราไม่เคยได้หยุดพัก
เพราะว่า พอแล้วพอแล้ว
พอจริงๆเลือกใส่ก่อน
ใส่อันนี้อีก เอาแซลมอนมาทิ้งใส่ได้ไหม
ไม่ได้คนละอย่าง ชิมก่อน
นี่คุณบุ๋ม อ๋อมีแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวขอชิมก่อนพี่เก่ง
ไม่หมายถึงขนมเรียบร้อยแล้วเนาะ ไม่แตกค่ะ
เฮ้ย
โอ้รุ่นนี้ดีมาก
แม่ หล่อนได้
พี่เก่ง
อันนี้
ทางกรุงเทพนะคะเข้าได้
พี่จุ๋มอย่ารับตรงนี้นะ
กดแล้วหนังไก่ขอบคุณ
เขาไม่เห็น
อร่อย
นะครับขอบคุณนะครับ
อร่อยเหรอ
หวาน
เอาความจริง
อร่อย
อร่อย
ระวังครกแตกเนอะ
อร่อย ขออีกนิดนึง ขอน้ำก็ได้
ฮัลโหลครับ
อุ้ยมีดเจ้าเจ๊
ขอน้ำไหม
พี่เก่งมันหวาน
ไลน์อ่ะส่งไลน์
เดี๋ยวจะเขาวิ่งไปทางกะละมังเลย แม่ ช้อนอยู่ตรงนี้นะคะ
โอ้โห ขอไปโชว์หน้ากล้องหน่อย
เดี๋ยวนะคะยังไม่เสร็จ
นี่คือ ฝีมือซุปเปอร์เชฟนะครับ
แกะหนังไก่
หนังไก่มาเอารส original
เอารสไหนดีเอารสดีขาช้าๆหน่อย
original นะคะ หนังไก่นะคะ
ทุกคนใครจะกดหนังไก่กดได้เลยนะครับ
คุณแม่
โดยหน้าเลย
นี่ไงนิดนึง
พี่เข้าใจทำเนาะตำให้มันแตก อุ้ย คิดได้ไงเนี่ย เคี้ยวอยู่ตั้งนาน โอ้โหเอ้ย
นี่ค่ะเราใส่หนังไก่รส original ไปด้วย
เมื่อวานเป็นแม่ค้าขายต้มวันนี้เป็นแม่ค้าขายยำ
เชิญชิมได้ตามใจชอบค่ะ
ขอเรื่องตรงนี้นะคะ
พี่จุ๋มชิมซิ
คนหนังไก่อ่ะพอเห็นไหมมันไม่
คุณพีชครับ
จุ่มช้อนประจำ
มันเลย
กลางๆก็พอกินได้อยู่ค่ะ
ตัว ประจำตัวตัวเองมา
นี่ คือหนังไก่มันไม่มันติดซองเลยนะครับอร่อยมากใครจะกินหนัง
ขอดูนะครับ
พริกหมดว่ะ
ไก่กินได้เลยนะสั่งได้เลยราคาตอนนี้
พริกหมดว่ะ
flash sale อยู่นะครับ
แล้วมีพี่อีกบ้างสาว
มัน
ราคาถูกมากใช่
เดี๋ยวพี่ปู
ราคา
ก่อนหนังไก่ก่อน
จักรยานอยู่ไหนนะ
แซ่บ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 
โอ้ทำไมแมลงวันเยอะขนาดนี้
อู้ ใส่กากไก่ลงไป
กากไก่
โอ้ใส่ original อ่ะพี่จุ๋ม
แซลมอนอยู่ไหน
original เลย
แล้วก็
ร้านนี้เขายำกันเป็นกะละมังเลย
จริง
เดียว
โอ้ย
น้ำเดี๋ยวเอา
โอ้โหบางแซลมอนหนูอ่ะน้อยอ่ะ
พี่จุ๋มมันต้องเป็นน้ำร้อนหรือน้ำเย็น
จ๊ะ อันไหนคะน้ำร้อน กินน้ำร้อน
ทุกคนใครจะกดหนังไก่นะกดได้เลยนะราคาดีนะครับ
ใส่น้ำเย็นไม่ได้ กดต้องตูดมันยัง
มีผักอะไรไหมพี่เก่งในห้องครัวเราอ่ะ พี่จุ๋มเรามีผักไหม
มีถั่วแล้วก็ผักชีไทยเอาปะ
วิเอามาคลุกนี่เลยดีกว่า
เอาผักชีเนาะ
ไม่ลองมีดเด็กในไร
แมงวันเยอะเนาะ
ปกติปลาร้าไง
อร่อยมากทุกคน
ไปแม่ครัวไปที่บ้านมาได้ค่ะแม่ยำเยอะเกิน
เดี๋ยวให้เห็นทาน
บ้านเราแบบ แม่บ้านเรามือไม่หนักอ่ะมือมันไม่หนักพอ
ผิดเป็นหัวคะแนนมาก
ยำ ใส่
ระวังระวัง
ขอมะนาวอีกจี้หนึ่งจะแซ่บไม่ไหวอันเนี้ย
นี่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 อยู่นี่
เดี๋ยว
กลิ่นยั่วมากอ่ะ
ยังไม่หมด มีผักอะไรมามา
ล็อกหมดแล้ว
ทำไมเราปักหนังไก่ปักหนังไก่ครับ
เรียกใส่
เขาขนาดกับพริกมา
โอ้โห
ทุกคนกำลังจะปักหนังไก่นะ
แล้วเวลาเราไม่มีกุ้งแห้ง
คือบ้านปัดหนึ่ง โอ้ย โอ้ โอ้
ขอตำผลไม้สักจานนะคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวไปชิมโชว์ก่อน
ยำครับคุณปู
พี่เก่งเอ้ย
อืม
กินแบบ
ยังไงอะแม่
น้องตา
เดี๋ยวรอไอ้นี่พี่ปู
งา
พริก
อือหือ
เดี๋ยวรอพริกก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง
เออเนาะหนู พี่เอาพี่แค่พี่หน่อยหรอ
อืม
พริกไป
อุ้ยหนังไก่พอกินกับยำอร่อยมากนะ
ยำ
นี่
สุดยอด
ตำผลไม้
แม่ครัวหัวป่า
หัวแปะแห่
คือพี่ปูชอบเอาชมพู่ใส่ในยำผลไม้หรือตำผลไม้เพราะว่า เวลาเรากินอ่ะน้ำจากพวกกะปิหรือน้ำปลามันจะแบบปลาร้ามันจะเข้ามาในเนื้อชมพู่ด้วย
อืม
ใส่มะนาวอีกหน่อยนี่จะอร่อย
คือมันแบบน้ำมันเข้าไปในเนื้อชมพู่อ่ะแบบ เห็นปะ ถ้าเป็นชมพู่ตำมันจะได้ texture ของความ
ฉ่ำอ่ะอร่อย
แสบแขนไปหมดแล้ว คุณแม่ช่วยซื้อหน่อยนะมันแสบแขนไปหมดแล้วอ่ะ เวอร์ปะ เลอะเทอะไปหมดกางเกงใส่เปลี่ยนตัวแล้วนะเห็นไหมเหมือนอยู่บ้านไง
ขาวด้วยเนี่ย
ช่วยเรื่องการ burn ที่ดีมากขึ้นอันเนี้ย199ปกติ290ราคานี้ดีมาก ไม่สามารถหาที่อื่นได้
เดี๋ยว ขออีกทีได้ไหมคะพี่พี
เรามีทั้งหมด5รส ไม่ว่ารสไหนก็อร่อยมากๆ ช่วยซื้อเยอะๆนะ
ตำจนแสบแขนหมดแล้ว
ตัด
แต่
กาแฟกับคารา
ราคาปกติ290ราคาที่เรา199เท่านั้น
อุ้ย
ทุกคนแต่ว่า